ใช้ AI ทำงานแทนไม่ได้ เราลองไปดูค่ะว่าคุณใช้ ChatGPT แบบ เจ็ด ข้อนี้หรือเปล่า ปัญหาของคนที่ใช้ AI แทนงานไม่ได้ ทำงานให้คุณไม่ได้นั่นแหละอ่ะข้อแรกก่อน ไม่เคยบอก AI ว่าตัวเองเป็นใคร ป๊อปจะเกริ่นไปก่อนเลยว่าเออป๊อปเนี่ยเป็นใคร ฉันคือ Krupop Digital Selling นะ ป๊อปเริ่มจากอันนี้ก่อนอ่ะมีเพจชื่ออ่ะชื่อเพจป๊อปก็อธิบายชื่อเพจเขาไป แล้วก็เป็นเพจที่เกี่ยวกับอ่ะเรื่องอะไร แล้วเอ่อหลักๆป๊อปมีคอร์สอะไรบ้างอ่ะป๊อปทำงานอะไรบ้างเราจะทำ digital product ขายฟอนต์ขายอ่าสติกเกอร์ขายอะไรเงี้ยเราจะอธิบายให้เขาฟังว่าหลักๆเราทำอะไรบ้าง แล้วพอป๊อปอยากจะให้เขาอ่ะงั้นช่วยคิดไอเดียในการทำ product ให้หน่อย ช่วยคิดอีบุ๊กให้หน่อย ขอไอเดียที่เหมาะกับป๊อปช่วงนี้และเป็นกระแสตอนนี้ให้หน่อย ข้อ สอง ใช้ ChatGPT เหมือน Search Engine นะถ้าคุณอยากให้เขาทำงานให้แต่คุณใช้เหมือน Search อ่ะเหมือน Search ข้อมูลคุณก็ใช้ผิดทางเท่านั้นเองสามไม่มีระบบคิดที่จะให้ AI ช่วยอ่ะเช่น ไม่มีโครงโพสต์ไม่มีภาพรวมสินค้าไม่รู้จะขายอะไร อันเนี้ยเหมือนอันที่ป๊อปบอกก็คือคุณก็ต้องบอกเขาก่อนว่า คุณอยากได้อะไร เหมือนป๊อปอะถ้าป๊อปคิดอะไรไม่ออกเลยป๊อปจะขึ้นมาก่อนเลยว่า วันนี้ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเลยช่วยคิดคอนเทนต์ให้หน่อยสำหรับเพจ Krupop Digital Selling ป๊อปบอกเขาแบบนี้ได้ แต่เขามีข้อมูลของป๊อปอยู่ใน ref ของเขาแล้วอ่ะใช้ prompt สั้นๆอ่ะอันเนี้ยคุณใช้สั้นได้ แต่มันต้องมีบริบทขึ้นมาก่อน อย่างของป๊อปอะป๊อปจะให้เขาเท้าความเล่าเรื่องอ่ะคือคือไม่อยู่ๆมาถึงทำรูปให้หน่อยเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้ อันเนี้ยคืออันเนี้ยไม่ได้ แต่ถ้าเนี่ยป๊อปกำลังจะทำงาน digital sticker แต่ป๊อปไม่มีไอเดียเลยป๊อปขอไอเดียธีมสำหรับเอ่อทำ digital sticker ห้าเซตคิดช่วยคิดหน่อยว่าแล้วบอกเขาอย่างนี้ก่อน แล้วพอเขาคิดธีมมาเสร็จเราค่อยเอาข้อมูลอันนั้นนะคะอ่ะได้มาขอรายละเอียดธีมที่หนึ่งอย่างเงี้ยป๊อปจะเป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยคือที่ป๊อปใช้จริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยแล้วคุณบอกให้เขาทำให้เลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันทำไม่ได้แบบที่คุณอยากจะได้ หน้าเปลี่ยนหน้าต่างทุกครั้ง อันเนี้ยเคยพูดแต่ทุกคนอาจจะงงเปลี่ยนหน้าต่างคืออะไรอ่ะเปลี่ยนหน้าต่างหมายถึงคุณเปิดเริ่มแชทใหม่ค่ะ อย่างอันเนี้ยเป็นแชทเรื่องปัญหาของนักเรียนใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องปัญหาปัญหาของคนใช้ ChatGPT แล้วถ้าป๊อปอะคุยเรื่องคอนเทนต์ต่อว่าเอ๊ะแล้วนอกจากปัญหาเจ็ดข้อนี้แล้วคนเริ่มใหม่มีอะไรต่ออีกป๊อปก็จะคุยที่ที่เดิมก็คือแชทนี้ อันเนี้ยคือเราเรียกหนึ่งแชทหนึ่งหน้าต่าง แต่ถ้าเราจะบอกว่าเออเราอยากจะขอไอเดียกินข้าววันนี้ เราก็จะขึ้นแชทใหม่ ขึ้นแชทใหม่ก็คือเราเปิดหน้าแชทใหม่แบบนี้ อันเนี้ยคือขึ้นแชทใหม่ เวลาใช้งานหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ของป๊อปอะป๊อปจะใช้ที่ป๊อปจะใช้ที่หนึ่งแชทแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นป๊อปคิดคอร์สอย่างเงี้ย สมมติว่าป๊อปได้แล้วว่าโอเคป๊อปจะทำคอร์ส อย่างล่าสุดจะเป็นเอ่อสอน AI Buddy อ่าให้เป็นผู้ช่วยสาย business ใช่ไหมจริงๆช่วยช่วยทุกสายแหละ ก็คือเอาเอาเป็นว่า train AI Buddy ป๊อปก็จะใช้หนึ่งแชทนั้นเลยสำหรับสำหรับคอร์สนี้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็น sales page ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโพสต์หรือว่าจะเป็นรูปทำรูปให้ด้วย คือเขาทำรูปดีเลยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วคุณบอกเขาว่าทำรูปให้หน่อย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเพี้ยนๆค่ะ แต่ถ้าเหมือนป๊อปคุยมาเลยป๊อปกำลังคิดว่าป๊อปจะเปิดคอร์สนี้นะนักเรียนติดปัญหาเรื่องการ train AI แล้วไม่รู้ว่าจะแบบ train แล้วมันไม่ได้แบบที่ที่ที่มันทำงานได้ ก็เลยจะเปิดคอร์สนี้มาเพื่อช่วยแก้ปัญหา ให้คนที่สั่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้แบบที่อยากได้สักที ไปใช้แชทอื่นที่มันเป็นเรื่องอื่น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องนี้ป๊อปจะใช้อันนี้อันเดียวแล้วจบ ไปจนจบอะข้อหกอ่ะหวังให้ ChatGPT คิดแทนโดยไม่ทำอะไรเลยมันไม่สามารถจะทำให้จนทั้งหมดค่ะ ไม่สามารถจะจน finish ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คืออ่าเป็นคน finish เอง แต่ให้เขาอะเตรียมหรือว่ารวบรวมหรือหาข้อมูลหรือ หรือหรือหรือต้นไอเดียมาอ่าให้เขาทำให้เราจนแบบจนเกือบเสร็จแหละ แต่อีตอนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นเราเป็นผู้รวบรวมแล้วก็ ส่งไฟล์หรือทำโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าเสร็จแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าที่เราใช้แล้วมันไม่ได้ผล ต้องกลับมาดูพฤติกรรมที่เราใช้ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง คือถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอ่ะแล้วเขาก็ตอบไม่ได้แบบที่คุณอยากจะได้หรือไม่ได้ช่วยงานคุณแสดงว่าคุณต้องเอะใจแล้ว เชื่อบ๊อบเถอะถ้าคุณไม่ปรับตอนนี้ เดี๋ยวคุณก็ต้องมานั่งปรับอะคุณก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจว่าเอ้ยระบบมันเป็นยังไง หรือมันต้องสั่งยังไง มันก็ต้องกลับมาเรียนรู้อยู่ดีคือเหตุผลที่ทำไมถึงมีคอร์สนี้นะคะ หลายคนที่ทำยังไงก็ไม่ได้สักทีสั่ง AI ไม่ได้แบบที่อยากสั่งแต่คอร์สนี้จะเป็นคอร์ส special ที่ป๊อปสรุปมาว่าเข้า AI Buddy Creator คอร์สเดียว คุณจะได้ business ของคุณเลยว่า pre-order นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะเริ่มเรียนการลงคลิปให้คุณวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า นี้คือรีบสุดละเราเปิดรอบเจอตัวให้ด้วยเผื่อใครที่เรียนออนไลน์ไม่ได้ผล เรียนไม่เคยได้ความสำเร็จใด ๆ ก็มาเจอรอบสดค่ะวันที่ สิบสี่ มิถุนา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคุณจะได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย เจอกัน หนึ่ง วันค่ะ สัญญาแบบตั้งใจมุ่งมั่นเลยว่า รอบสดเนี่ยคนที่มาคุณจะได้ AI ของคุณกลับไปทำงานให้คุณได้ แน่นอน ใช้แบบที่ป๊อปใช้เลยบอกแหล่งที่มาเวลาหาข้อมูลหายังไง เวลาที่ไป search หรือว่า research ข้อมูลหรือทำข้อมูลยังไงมาให้ AI เรียนรู้ จะมาเล่าเปิดหลังบ้านให้ดูหมดเลยว่าเอ้ยอันเนี้ยป๊อปเอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะทำไมคนทำไมแสนดีถึงเก่งเรื่องนี้ป๊อปไปเอาข้อมูลป๊อปไป search หรือว่ารวบรวมข้อมูลมายังไง หา reference ยังไง เออ ถ้าอยากได้เจอกันนะคะ รอบสดวันที่ สิบสี่ มิถุนาออนไลน์เริ่มเรียนสองเอ่อยี่สิบห้า เดือน ห้า โปรถึงวันที่ สิบห้า เดือนนี้เท่านั้น